มันก็สิเป็นหยังมันไงมันมันอันนี้คือแบบตายในมัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะแม่แม่ เอฟ ซีทุกท่านนะคะ
ว่างเอาไว้เอา
วันนี้นะคะเราก็มาแก้ไขสถานการณ์น้ำไม่ไหลกันนะคะ
เดี๋ยวสี่สิบ
หลังจากที่ ประสบปัญหาเนาะขาดน้ำใช้มานานหลายวันนะคะ ตอนนี้ช่างก็จะแก้ไขปัญหาให้เราก่อนนะคะ ในช่วงที่เรายังไม่มีคะแนนเจาะบ่อใหม่เนาะ
ตัวนี้แล้วก็
เขาเนี่ยธรรมดามันบ่
อ่ะ
ช่างเขาก็เลยมาล้างบ่อล้างท่อให้นะ
ได้บอกตัวนี้ใส่สิบหาง
เอาสิบหาก็พอ
คะแล้วก็
สิบหาง
จะ
ใส่หลายมันบ่แห้ง
เปลี่ยนตัวดึงน้ำนะคะ ก็คือจะใช้ submerse นะคะในการดึงน้ำขึ้นนะคะ จากที่ปกติเราใช้ปั๊มเนาะนะคะ
เอาแต่ว่าสายหน่อยเข้ามา
จากปกติที่เราใช้ปั๊มนะคะ
แต่ว่าแต่ว่าเขาแต่ว่าไอ้เข็มมันอาจจะน้อยอยู่แต่ว่าไฟฟ้ามัน
เพราะว่าแรงดันของ submerse นะคะ มันจะ
แต่ตัวนี้เขาลงจากบ่อบ่
แรงกว่าปั๊มนะคะ ที่เราใช้แบบอัตโนมัตินะคะ
เอาลงไปในบ่ออีกครับมันบ่พอ
ก็จะซื้อสายไฟ submerse แล้วก็อะไรนะ เกลียวหน้าเกลียวหลังนะคะที่ช่างมา วันนี้เราก็มากับช่าง ช่างพามา
อันนั้นเส้น เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาสี่สิบเมตร
นี่นะคะ อุปกรณ์ จะเป็นตัว submerse
รถมันบอกหลานเฮาบ่ดู ได้ขึ้นเลยสิ
แล้วเราจะไปใช้ยังไงอะพ่อ
อะไรนะ
เนี่ยจะใช้ยังไง
จุ่มเลยครับ
อันนี้ จุ่มลง
จุ่มลงไปเลย
ตัวนี้มันก็ทำงานโดยตัวนี้
คือจะเดี๋ยวพอรถเดี๋ยวให้เพิ่น
โดยตัวนี้
อ่า
อ่าสี่สิบเมตรได้ไปเดี๋ยวผมจะได้ลอง
ตัวนี้แหละมันเป็นตัวทำงาน
ต้องรถมัน
เนาะ
ไฟเข้าปั๊บ
แล้วก็ลองน้ำเรียบร้อย
ก็ขึ้น ลงน้ำมันนี่เลย
ร่องก่อนว่ามันสิมา
เดี๋ยวก็ไปจัดก่อนเลยเอาเอาตอน
เอาหยัง
แต่แต่ตอน
เอาต่ออ่ะ
เพราะว่า
เอาหยังไง
เกี่ยวนอก
ที่เราต้องแก้ไขปัญหาก่อนที่
พี่น้องจะไหนอ่ะ
จะเจาะใหม่ เพราะว่าวันที่ยี่สิบสี่
ย้ายมาทิศ
นี้นะคะพ่อควานแม่ควานจะต้องเดินทางขึ้นกรุงเทพเนาะนะคะ เพื่อพาพ่อของพ่อควานนะคะไป
ของห้อสาม
ให้คีมีอ่าให้เคโมคีโมเออให้
หนึ่งนิ้วรถ
ให้เคมีนะคะ รักษามะเร็งต่อที่กรุงเทพนะคะ
หนึ่งนิ้วรถ
ซึ่งก็จะได้แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ย่างคนนั้นลืม จริงๆมันจะลืม
เป็นหลายเป็นจำนวนหลายวันนะคะ แล้วทีนี้ก็จะต้องแบบให้คนเขามาดูแลช้างให้
ครับ
ซึ่งตอนนี้พ่อพายลันตาของเราก็กำลังตกมันอยู่ด้วยนะคะ
แม่นต้องเฮ็ด
เขาก็จะ
ต้องเฮ็ดให้มันผ่าน
หิ้วน้ำให้เหมือนกับพ่อควานแม่ควานให้ไม่ได้นะคะ
เฮ็ด
เพราะว่าถิ่นใหม่เนาะนะคะ ก็อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วว่าพ่อพายลันตาน่ะจะเป็นช้างที่เอาแต่ควานนะคะ คนอื่นคือแบบว่าเข้ายากลำบากนะคะ ก็เลยต้องแบบว่าหาวิธีให้เขาก่อน นะคะ แล้วก็ใช้เพื่อที่น้องช้างจะได้มีน้ำใช้ด้วยนะคะ แม่ๆค่ะนี่ มันก็หลายวันแล้วเนาะ จะรอแบบว่าคะแนนมาเจาะใหม่ก็ โอ้กว่ากว่าจะหาได้นะคะ ก็หลายคะแนนใช่ไหมแม่แม่คะทีนี้เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแบบว่า
ให้มันเป็นเหมือนลักษณะทอดูดทอสวมเข้าทออันทอดูดเข้า
จำเป็นที่จะต้องใช้น้ำนะคะ
เจาะ
ก็เลยต้องหา วิธีนะคะ หรือว่า สิ่งที่เราจะต้องแบบว่าได้น้ำขึ้นมาใช้ก่อนนะคะ เขาก็กำลังจะทดสอบดูนะคะว่า
หรือมาเอาอีกเอาอีกมาอีก มัน
อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ มันดึงน้ำขึ้นหรือเปล่านะคะ
จัด
ก่อนที่จะออกจากร้าน สาธิตให้ดู
อีกสัก นิดนึงก็พอ พอเดี๋ยวบทอ ไม่ช่างมีพอ
อืม
โอ้สั่งมีพอ
เขาก็จะเอาใส่ลงแบบนี้ป่ะ
ไปถึงท่อมันจะมาสวมด้วย
อ๋อ แม่ขวัญก็ยังงงๆอยู่นะว่าเขาใช้ยังไง
อันนี้เขาจำลองอยู่
จำลองทดสอบ
อันนี้จำลอง
อ่าหายดูดูดู
<laughs> จำลองเหตุการณ์
อ้าวไปไหนใส่ตุ้มด้วย
เอาตรงนี้ก่อน ครับตรงนี้ก่อนเออให้หูว่าจังซี่เออไหลลงขึ้น เอาจับไปแน่นๆเด้อเออ ยกขึ้นจังหน่อย
อ๋อมันก็จะเป็นแบบนี้
เออแล้วเรา ใส่กูใส่กู เอาใส่กูเลยใส่กูเออ
ประเด็น ประเด็นน้ำเราจะมีให้ไหลไหม
โอเคลบเลย อันลบแล้ว
เพราะว่าปั๊มน้ำเนาะ ปั๊มน้ำมันแรงไม่พอใช่ไหมพ่อ
ครับ
มันก็เลยจะต้องเปลี่ยนใช้เป็น submerse ก่อนเบื้องต้น
ปั๊มมัน กำลังไม่ถึง
ปั๊มมันกำลังไม่ถึง
ไปเรื่อยๆนะฮะ
แต่อันนี้เราพะวงอย่างเดียวก็คือ น้ำในบ่อเราจะไม่พอ ไม่พอปั๊ม
น้ำในบ่อจะไม่พอปั๊ม ปั๊ม submerse นี่แหละ
มีน้ำให้ดูรถ
เนาะ
อืมนี่น้ำดูก็
จำเบิดไหลหมดเลยได้นี่
ก่อนหนึ่ง สายไฟมันปั่นกันเนาะแค่เพาะสายไฟก่อน
เอาสายไฟต่อไปฝุ่นนี่
อืมเสียบเลยจะคอยตัวไปหันแต่มันบ่นี่เขาก็ เอาลงอีกกันดิ
เนี่ย สิเอาแต่ปากได้เสีย
นะคะหลังจากที่เรา เอาสเมิร์ทนะคะลง คือเขาก็เป่า
เอาเขามาในเสียบไฟอยู่ฝุ่นบ่
เสียบแล้วครับ
เป่า
เสียบไว้จะพูดเลย
เป่า
มาข้างหน้าแล้วเสียบตัวเลย
เรียบร้อย เป่าล้าง มาละ
เบิ่งดิล่ะ
งั้นบอกที่ละ
อืมใช่คัน ใช่คันใส่ตัวนี้มันก็เหี่ยเนาะ
อืม
เนี่ยเนาะ หกพันได้นี่เออมันเสียบเรื่องมาไหน
ป้าป้าเบิ่ง
นั่นเราอะไรเข้าไปนั่นเดี๋ยวเดี๋ยวที่เอาล่อมือหกพันกันใช้ไปเลยครับ
น้ำขึ้นมาละ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายนะคะ ในการ ล้างเป่า เขาเรียกว่าอะไรนะ
ล้างบ่อ
ล้างบ่อนะคะ เพราะว่าเรายังไม่มีทุนเจาะใหม่เนาะนะคะ ก็ช่างก็เลยหาวิธีแก้ไขให้เรานะคะ ค่าล้างบ่อก็อยู่ที่ห้าพัน
ครับ
คะแนนนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นค่าอุปกรณ์
ครับผม
นี่นะคะ ห้าพัน สองร้อยสี่สิบสอง คะแนนนะคะก็
โอเคครับขอบคุณช่างครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่างคะพ่อไปเปิดน้ำให้แม่ๆดูหน่อย ว่าน้ำมาได้ยังขอบคุณนะคะ
อ๋อเราต้องไป
พ่อเปิดปั๊มก่อน
อันนี้ก่อน
อ่า ดูนะว่าน้ำจะไหลพอได้ใช้หรือเปล่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะทรายแป้งนะคะ แม่ๆค่ะ อะไรป๋อมแปมจะมีน้ำใช้แล้ว เดี๋ยวก็จะต้องทำแท่นพักน้ำด้วยนะคะ เพราะว่าช่างบอกว่า แนะนำเนาะว่าให้เราทำแท่นพักน้ำไว้นะคะ แม่ๆค่ะ อุ้ยอุ้ยทำไมเป็นแบบนี้ คือวะนี่ คือวะนี่ เอาเอาเอา คือว่าไหล อู้มีแต่ทราย
ใส่หลายแฮง
โอ้ดูสภาพ สภาพสีน้ำ นี่นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่สนับสนุนผลไม้นะคะ ตะกร้าเล็กๆนะคะ ให้ได้มีทุน นะในเบื้องต้นก่อนนะคะแม่ๆคะก็เดี๋ยวจะไลฟ์ผลไม้ไปเรื่อยๆเนาะเผื่อจะมีทุนได้เจาะบ่อใหม่ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่า จะได้คะแนนครบเมื่อไหร่นะคะ ก็เลยทำพอให้มีน้ำใช้ไปก่อนนะคะ เบื้องต้น
อันนี้ถ้าโดยรวมแล้ววันนี้ก็ค่าใช้จ่ายก็หมื่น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 นิด
ค่าใช้จ่ายโดยรวมของวันนี้นะคะ ที่ทำให้มีน้ำใช้เบื้องต้นก็อยู่ที่หนึ่งหมื่น สองพันเท่าไหร่นะพ่อ
ๆสองร้อย
หนึ่งหมื่นเท่าไหร่รวมแล้ว
หนึ่งหมื่นสองร้อย
หนึ่งหมื่นสองร้อย
สี่สิบกว่าบาท
สี่สิบสองบาทนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ